สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาทำการติดตั้งตัว woocommerce ให้ดูนะครับเพราะว่า ในส่วนของตัว woocommerce นะครับก็มีการอัปเดตบ่อยมาก <laughs> บ่อยมากนะครับแล้วก็บางทีวิธีการติดตั้งนี่ก็เปลี่ยนไปเนาะเดี๋ยวมาดูวิธีการติดตั้งตัว woocommerce กันนะครับ woocommerce เนี่ยเป็น Plugin ที่เอาไว้ทำให้เว็บไซต์ของเรานะครับเป็นร้านค้าเนาะขายของออนไลน์ได้นะครับแล้วก็มีตัวอื่นๆเพิ่มเติมนะครับสามารถใส่สินค้านะครับจ่ายผ่าน PayPal ได้ทำนู่นทำนี่ได้หมดเลยเนาะเดี๋ยวมาดูกันนะครับวิธีการติดตั้งนะครับอย่างแรกก็ล็อกอินเข้ามาในส่วนของตัว dashboard ก่อนนะครับจากนั้นนะครับก็ไปที่ Plugin นะครับแล้วก็เลือกที่ Add New นะครับแบบนี้ เขาก็จะทำการโหลดนะครับในส่วนของตัวหน้า Plugin นะครับขึ้นมาเนาะเราก็พิมพ์เข้าไปเลยนะครับตรงนี้ว่า woocommerce นะครับ WOOCOMMERCE นะครับก็ enter load นะครับแบบนี้ ก็จะมี Plugin นะครับที่เกี่ยวข้องขึ้นมานะครับของเราใช้ตัวนี้นะครับ woocommerce นะก็ install now ไปเลยนะครับแบบนี้ พอทำการ install เรียบร้อยแล้วนะครับสักพักหนึ่งเนี่ยเขาก็จะขึ้นให้ active นะครับหรือว่าท่านใดนี้ทำการ install ไปแล้วนะครับก็ให้กด active นะครับ คอยแป๊บหนึ่งนะครับพอดีอัดวิดีโอเครื่องผมก็จะช้าลงเยอะเลยนะครับแบบนี้เนาะ install เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็กด active ไปนะครับ activate นะครับ เขาก็จะเข้าสู่ผมว่าน่าจะไปหน้าตั้งค่าเลยนะครับตรงนี้อาจจะทำให้งงนะครับว่าเอ๊ะเราต้องทำยังไงต่อนะครับ ก็จะเข้ามาหน้านี้เลยนะครับอันนี้ก็เป็น Setup Wizard นะครับในกรณีที่เราไม่อยาก Setup Wizard เนี่ยเราก็ skip ได้นะครับหรือว่าจะทำการ ติดตั้งไปเลยก็ได้นะครับอันนี้เดี๋ยวมาทำการติดตั้งไปพร้อมๆกันเลยเนาะอย่าง address นะครับอันนี้ก็คือที่อยู่บ้านผมเองเนาะ ก็ อันนี้นะครับมาใส่มาให้เรียบร้อยนะครับ country ผมเลือกเป็น Thailand เนาะ Thailand บางกอกอุ้ย Thailand นะครับ แบบนี้ นะครับเจอไหมเอาไม่เจอหาตลอดนะครับ Thailand นะครับนี่เจอแล้ว Thailand นะครับอยู่ไหนนะ บางกอก อุ้ย เจอแล้วนะครับ Thailand บางกอกตรงนี้นะครับ City ก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเสร็จแล้วเราก็ continue ไปนะครับ ตรงนี้ก็บอก continue นะครับ เขาก็จะบอกว่าสินค้าที่จะขายนะครับเป็นสินค้าประเภทไหนนะครับเราก็เลือกได้เนาะสมมุติว่าผมขายพวกอิเล็กทรอนิกส์แล้วกันเนาะแล้วก็ continue ไปนะครับ ตรงนี้เขาก็จะบอกว่าเป็น physical product ไหมหรือว่าเป็น ดาวน์โหลดไหมนะครับอันนี้ก็ subscription นะครับก็เป็นพวกที่แบบว่าต้องต่ออายุรายเดือนรายปีอะไรพวกนี้นะครับตรงนี้ก็ เป็น plugin อื่นเสริมได้นะครับเราก็เลือกเป็น physical product หรือว่า download product ก็ได้หรือว่าจะเลือกเป็นอันเดียวก็ได้นะ โอเคผมเลือกเป็น physical product ไปนะครับแล้วก็กด continue นะครับ โอเคเขาก็ถามว่าเรามีสินค้าเท่าไหร่นะครับ ผมก็ตั้งใจดูดมานะครับ ก็ประมาณ1,000 up <laughs> Current นะครับ Selling ก็ที่ไหนบ้างก็บอกว่าไม่ได้ตอนนี้ ขายที่ไหนนะครับ ตอนนี้ก็บอกว่าอ๋อไม่ใช่สิ current selling aware นะครับ มีขายที่ไหนนะผมบอกเป็น no ไปแล้วกันเนาะ ตรงนี้นะครับก็คือจะขายที่เว็บอย่างเดียวเนาะ ตรงนี้ไม่ต้องติดนะครับนี่เอาออกซะนะครับ เพราะว่าตรงนี้เดี๋ยวมาเพิ่มที่หลังได้นะครับ แล้วกด continue ไปนะครับ จากนั้นเขาก็บอกว่าให้เลือกธีมนะครับ ว่าจะเอาธีมนี้ไหมหรือว่าจะเอาธีมที่มีอยู่แล้วนะครับ เราก็เลือกเป็นอันที่มีอยู่แล้ว เพราะว่าเราสามารถมาติดตั้งทีหลังได้เนาะ ก็ continue with my active theme นะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของตัว woocommerce กับ Jetpack นะครับ จริงๆแล้ว Jetpack ก็มีประโยชน์นะ แต่ว่า บางทีก็ทำให้เว็บ ได้เหมือนกันนะครับ ผมก็ไม่ได้ติดตั้งไปนะครับ แต่ว่า Jetpack จะมีข้อดีอย่างหนึ่งที่ใช้งานก็คือเวลาไซต์มีปัญหาหรือว่า site down นะครับเขาจะแจ้งมานะ ที่ผมใช้นะ แต่ว่าอันอื่นก็ ใช้พวกแชร์ก็จริงๆก็ใช้เยอะนะครับ แต่ว่าเราไม่ติดเนาะแล้วก็เป็น no thanks ไปนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็กดปิดไปเลยนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของตัวหน้าแดชบอร์ดนะครับของตัว ขายของร้านค้าของเรานะครับ stat เป็นยังไงนะครับ inbox finish อะไร setup อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับก็อาจจะมีในส่วนของตัว ตั้งค่าค่าเงินนะครับ เราก็ไปที่ setting ตรงนี้นะครับ แล้วก็ซ้ายอันนี้ก็คือเป็นอันนี้เป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ ถ้าใครอยากจะ เปลี่ยนเป็นภาษาไทยก็สามารถทำได้นะครับ เดี๋ยวผมทำเป็นวิดีโอมาให้ เพราะว่าเขาก็เปลี่ยนค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะ Selling location นะครับ ขายที่ไหนนะครับ ก็ถ้าในประเทศไทยนะครับ เราก็เลือกได้นะว่าเป็นในประเทศนะครับ specific country นะครับ แบบนี้ก็ได้นะ แล้วก็บอกว่าเป็นประเทศไทยนะครับ แบบนี้ ก็ได้นะครับ Shop location นะครับ shipping location นะครับ ก็แล้วแต่เราจะเลือกเลยนะครับ ก็ผมส่งทั้งหมดเลยเนาะ แล้วก็ Shop Base Address นะครับ เราก็อยู่ เราก็เลือกเป็น geolocate ก็ได้นะครับ หรือว่าเป็น Shop Base Address ก็เป็น geo ก็ได้นะครับ แบบนี้ก็ได้เนาะ แล้วก็ตัว tax rate นะครับ ของผมไม่ได้คิด tax rate นะครับ แต่ว่าถ้าขายต่างประเทศต้องคิด tax rate ด้วย จริง ๆ แล้วถ้าขายในประเทศไทยก็ต้องคิดนะครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้ว ถ้าทำให้ถูกต้องก็คือต้องเสียภาษีเนาะถ้าคิด tax rate ก็คลิก enable ไปเนาะ ในส่วนของตัว currency นะครับ ตรงนี้พวกคูปองต่างๆนะครับ สามารถกำหนดได้เนาะ currency ผมก็ถ้าขายในประเทศเนาะ ผมก็เลือกเป็นไทยบาทนะครับ THA ไทยบาทนะครับ แล้วก็ ตัว location ตัว currency position นะครับ ก็ที่มันจะเป็นสัญลักษณ์อยู่หน้าตัวเงินนะครับ เป็นทางซ้ายหรือว่าทางขวานะ ทางขวา เนาะ แล้วก็ทศนิยมนะครับ ไม่ค่อยมีใครขาย 10 บาท 50 สตางค์นะครับ ไม่เหมือนของต่างประเทศที่ 9.99 อะไรเงี้ยนะ ผมก็ กดเป็น0ไปนะครับ แบบนี้ ก็ save change ไปนะครับ เรียบร้อย ก็เป็นอันว่าเว็บของเรานะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของพวกชิปปิ้งพวก payment ต่างๆนะครับ ในคอร์สต่างๆ ที่ผมมีเนี่ยก็จะมีอยู่แล้วนะ หรือว่าในวิดีโอที่ผมมีอยู่ใน YouTube นะครับ ก็จะมีสอน setting พวกนี้อยู่ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูกันได้นะครับ แต่ว่าขั้นตอนการติดตั้งเนี่ย ตอนแรกเนี่ยเขาเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับ ก็เลยต้อง มาทำแนะนำให้เพื่อนๆดูนะครับ แต่ว่าเดี๋ยววิดีโอต่อไปนะครับ จะเป็นการimport ตัว demo product นะครับ อันนึง แล้วก็จะเป็นตัว วิธีการทำคูปองนะครับ เดี๋ยวผมทำเป็นวิดีโอต่อๆมาให้นะครับ เพราะว่าจะได้เอามาใช้งานได้นะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ใครที่ต้องการเปลี่ยนเว็บของตัวเองให้เป็นร้านค้าออนไลน์นะครับ ก็ติดตั้งตัว woocommerce ตัวนี้นะครับ ก็จะสามารถทำได้นะครับ ขายได้เลยเนาะ โอเค ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ